ดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณแม่สง่าเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ได้เว้าสู่ฟังว่าเพิ่นฝันค่ะ และตอนนี้สาวหนิงก็ได้เดินทางมาฮอด ไฮ่เพิ่นแล้วค่ะเฮือนเพิ่นก็อยู่ติดไฮ่ไฮ่อยู่ติดเฮือนค่ะ คุณแม่เพิ่นก็กำลัง ตัดผักสะแงะเนาะค่ะส่งตลาดค่ะ คุณแม่เพิ่นก็มีอาชีพชาวสวนค่ะ เฮ็ดผักสะแงะอยู่คุณแม่ก็ได้เว้าสู่ฟังข่าวๆเนาะค่ะ ว่าคุณแม่ฝันแล้วว่าสันคืนวันที่28เพิ่นว่าค่ะ ค่ะ เพิ่นสิฝันแนวใด ก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณแม่สง่าพร้อมๆกับสาวหนิงเนาะค่ะ ค่ะแต่ก่อนสิไปฟังความฝันของแม่สง่าสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของคุณแม่สง่าพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สง่าค่
จ้า จ้าสวัสดี
สวัสดีครับคุณแม่
ะ
จ้า
สง่าครับสวัสดีครับ
ค่ะ
จ้าจ้า
มื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
ค่ะก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณแม่สง่าเป็นครั้งที่สองเนาะค่ะโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
ในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 คุณแม่ฝันจังไดเนาะเมื่อคืนเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
<laughs> โอ้ยบอกความฝันมันก็นอนหลายฝันหลายมันก็ฝันว่าเสียงเลข
ค่ะ
เอาเลขมาเสียงกัน80กับ41 40มันก็42ก็เสียงอยู่
ค่ะ
กับอีกตัวหนึ่งเนี่ยอันมัน67นั่นเสียงเบิ่งร่องเบิ่งจะเป็นตัวใดสิเข้าแต่ว่าฝันว่าได้กิน มีพี่น้องมาหาหลายๆกินข้าวกินน้ำนำกันหลายแบบม่วนแบบหลาย
อืมครับ ครับ
ค่ะ
อยู่ในบ้านนี่ล่ะ
ครับ
กินอยู่เฮือนนี่บ่คะ
กินอยู่เรือนนี่ล่ะ
อืม
กินอยู่นี่
ได้กินหยังแน่คะคุณแม่
กินกระปุ่นกินหลายๆอย่างกินข้าวกินหยังเจ้าอีหยังล่ะแนวกินมันหลายอยู่นั่นนะพากันกิน
แต่ว่าฝันว่าได้กินมันซะ
แม่นได้กิน
อืม
อิ่มบ่คะกินน่ะ
อิ่ม
กิน
อืม กินจนอิ่มเนาะค่ะ
อิ่มหนำสำราญ ครับ
แม่น
อิ่มหนำสำราญ
แสดงว่าเลขที่คุณ ชุดที่คุณแม่เสี่ยงนี่ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งล่ะครับ
ที่เข้า
ที่เข้ามาแล้ว
จังว่าเนี่ยนะจังว่าแต่ว่ามันก็ฝันจังซี่ล่ะเนาะ
ค่ะ เพราะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเสี่ยงเลขเนาะค่ะ ถ้าเสี่ยงเลขตามปกติแล้วคนเฮาถ้าเสี่ยงเลข ถ้าสิถือเลข ถ้าเลขเข้าสิฝันว่าได้กินค่ะ ได้สิ่งได้ของส่วนมากสิเป็นแนวนั้นเนาะ
จ้ะแม่น แม่นก็อธิษฐานว่าให้มันได้สิ่งได้ของบ่ได้สิ่งได้ของก็ได้กินได้อยากได้อิ่มเต็มก็บ้านก็เว้าจังซี่ก็กราบพระทำวัดแล้วก็นอนนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้อั่นก็มาฝันจังซี่ล่ะ
อืม
จักสิแม่นตัวใดบ่รู้จักม่วนเสียงก็คือม่วนเว้านี่ล่ะว่าอั่นเรียกม่วนนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้แม่เพิ่นเขียนตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นเสี่ยงให้นำนะครับเนาะว่าคุณแม่เพิ่น เสี่ยงตัวใด
ค่ะ คุณแม่นี่ฝันคืนใดนอเมื่อคืนนี่บ่
คันขึ้นก่อนขึ้นวันก่อนวันศีลอยู่
อืม
ก่อนวันศีล
วันศีลบ่ได้ฝันศีลเมื่อคืนบ่ได้ฝันเพราะว่าออกจากวัดเมื่อมามื้อเช้านี่
ครับ
อ๋อเพราะว่าเมื่อคืนนี้วันที่29เนาะ
29แม่น 28
ค่ะ คุณแม่ฝันคืนวันที่28
แม่น
ค่ะ วันศีลหน่อย
จ้ะ
จ้าวันพระหน่อย
เพราะว่าเมื่อคืนคุณแม่เพิ่นก็ไปจำศีลนั่นบ่ครับ
แม่น
บ่ได้ฝันฝันคืนก่อน
เมื่อคืนนี้คุณแม่ไปจำศีล
ไปจำศีล
ค่ะ
ก็ได้นอนมันก็บ่ได้ฝันมันนอนดึกแน่ก็มันว่าอั่น
ครับ
เดินจงกรมจนฮอด4
ค่ะ
ทุ่ม
ครับ
อืมค่ะ
หมู่นอนอยู่พากันเดิน <laughs> ลักมาเดินผู้เดียว
อืม ค่ะ คุณแม่สง่ากะ เพิ่นกะเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถือศีลค่ะ กะมีโชคมีลาภเรื่อยๆมาค่ะ ชื่อเสียงของเพิ่นกะ โด่งดังเนาะค่ะมีแต่คนหูจักค่ะ เพราะว่าคุณแม่สิแม่นทาง เรื่องเลขเนาะค่ะ ค่ะ
จักสิแม่น
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็มีแต่ความนี่แหละกับตัวฝันแต่ก่อนๆพุ่นติล่ะเต้าม่วน แต่ก่อนจักแม่นสิตัวใดก็เอาตัวนั้นมาจับใส่มาเขียนมา
ครับ
เสี่ยงเบิ่งอีกอยู่มันก็มีอยู่นี่หั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
40กับ41นั่น
ค่ะ
ครับ
ก็อยู่นำกันนั่นน่ะ
เดี๋ยว ทางช่องเนาะค่ะทางช่องสี นำยกตัวเลขทั้งเบิดของคุณแม่มาสรุปในคลิปสุดท้ายให้เนาะค่ะ
ครับ
จ้ะ
แฟนคลับหรือท่านผู้ชมจังสีจำได้ค่ะ
จ้ะ
ค่ะว่าต้องพูดมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีครับ
ค่ะ
คุณแม่ไปปฏิบัติธรรมไปจำศีลวัดใดครับเมื่อคืน
วัดนี่ล่ะวัดอัน อิหยัง
วัดบ้านเฮานี่บ่ครับ
วัดบ้านเฮานี่ล่ะ
เป็นวัดป่าบ่ครับหรือเป็นวัดบ้าน
วัดอันภูหัวช้างที่เอิ้นตั้งแต่กี้ภูหัวช้างผู้เอิ้นแสนสุขเจริญธรรมซุเพิ่นเปลี่ยนใหม่
โอ้เป็นวัดภู ครับ อืมครับ เป็นวัดป่าเนาะครับ
อืมค่ะ
เป็นวัดป่าเงียบเงียบ
เนาะวัดป่า ครับ
วัดป่า
เงียบสงบดี
ค่ะ
จ้ะ
ครับผม
นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่สง่าเนาะค่ะ
จ้ะ
ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภ
ครับ
ได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สง่าเบิดสุขูสุคนค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่คุณแม่บ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ ฝันกับมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
คัน กะ
ครับ
ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันค่ะ
คันบ่มักก็ บ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปซักคันมักก็ลองเบิ่งซั้นตั่วเนาะ
ครับครับ ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเอาไปพิจารณาเอาเนาะครับ
ค่ะ
เนาะพิจารณาเอาตั่วคันมักก็
เนาะ คุณแม่เพิ่นก็ เฮ็ดสวนครับปลูกสะระแหน่ครับผมคุณแม่เพิ่นเฮ็ดสวนนำมาจนพอเพิ่นครับผมก็ได้ตามมา ตามความฝันให้ท่านผู้ชมเบิ่งเพราะว่าตอนนี้คุณแม่เพิ่นก็กำลังเก็บผักสะระแหน่ขายอยู่นะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่สง่าหลายๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่สง่าค่ะ คุณแม่สง่าเพิ่นกับฝันเนาะค่ะ สองรอบค่ะ ฝันสองเทือเนาะค่ะสองคลิป ในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ค่ะ คลิปแรกเนาะค่ะ คุณแม่สง่าเพิ่นเว้าสู่ฟังค่ะความฝันเพิ่นฝันเห็นคนตายกับโลงศพค่ะ และเลขของเพิ่นก็คือ 40 40 14 14 77 77 11 11ค่ะ ค่ะ แล้วพอมาคลิปสุดท้ายเนาะค่ะ คลิปที่2ครั้งที่2ค่ะ ในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 คุณแม่สง่าเพิ่นกะ ได้เสี่ยงเลขเนาะค่ะ เพิ่นเสี่ยงเลข 80 80 41 41 42 42 40 40 67 67 แล้วคุณแม่เพิ่นก็ฝันค่ะ ตกกลางคืนมาเพิ่นฝันว่า เพิ่นได้กินอาหารอิ่มหนำสำราญเนาะค่ะ กินหลายเพิ่นว่ากินจนอิ่มเพิ่นว่าค่ะ คุณแม่เพิ่นก็เลยว่าแสดงว่าเพิ่นมีโชคแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม แสดงว่าคุณแม่เพิ่นมีโชคมีลาภแล้วค่ะ เพิ่นฝันแนวนี้ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่สง่าที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สง่าในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 ค่ะ นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นแล้วค่ะ อย่าลืมกลับเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกลับ มักตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะมักตัวใดเอาตัวนั้นก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ